รับพร ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปัตติตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา ตโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวะ ทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังยัญจักโคดาขินาดินนา สังคัมหิสุปฏิทิตา ดีคารตังหิตายัสสะทานาโสอุปกัปปติ โส ยติธัมโมจายังนิทัสสิโต เปตานะปูชาจักตาอุรารา บาลัญจะภิกขุนามนุปตินัง ตุมเหหิปุญญังปะสุตังอนัปปกันติภวตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต
ภาวตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภาวันตุเต